ที่จังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดนครสวรรค์นะครับร่วมพิธีเปิดการนำคู่มือนะครับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเชิงพื้นที่ภายใต้การนำระบบวันแพน ที่โรงแรมแชงกิล่าเชียงใหม่ ตำบลช้างคาน อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายภรากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือเป็นประธานเปิดการนำคู่มือโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเชิงพื้นที่ภายใต้การนำระบบวันแพนมาสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตพื้นที่ภาคเหนือโดยมีนางชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมในพิธีและมีนายชุมพิษเดชรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมในพิธีดังกล่าวผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล วี ซี เอส ที่ห้องประชุม สามศูนย์หนึ่ง ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์
เช่นเดียวกันกับจังหวัดพิษณุโลกค่ะ นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก มอบหมายให้นายอัครโชคสุวรรณทอง ปลัดจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานการประชุมและร่วมพิธีเปิดงาน การนำคู่มือการบริหารจัดการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเชิงพื้นที่ ด้วยกระบวนการวันแพลน มาสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เขตพื้นที่ภาคเหนือ ผ่านระบบวิดิทัศน์ทางไกล วี ซี เอส พร้อมด้วยนายอำเภอทุกอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และราษฎรกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเข้าร่วมค่ะ ทั้งนี้ค่ะยังมีเลขาธิการกปร.และผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเข้าร่วมในพิธีด้วยค่ะ เพื่อเป็นการสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนในพื้นที่นั่นเองค่ะ
ครับ